<laughs> ได้มาทำในสิ่งที่ไม่ได้เรียนสักอย่างเดียว
ใช่
แต่ว่าเผอิญเป็นพรสวรรค์เป็นความชอบ
มันเป็นพรแสวง
เป็นพรแสวงคุณไม้ฟันธงว่างั้น
เพราะว่าจริงๆไม่ได้เก่งครับคือแบบพยายาม
ไม่ได้เก่งนะคะ
อย่างแบบเวลาเรียนศิลปะให้วาดรูปเราก็แบบพยายามอะผมให้วาดรูปวัดผมไปนั่งอยู่กับวัดทั้งวันนั่งวาดจนมันสเก็ตภาพได้
อ๋อไม่สวย
เออก็ก็ไม่สวยก็ไม่แต่ทำได้
ทำได้ก็คือชอบแนวปั้นแนวอะไรพวกนี้อ่า
ปั้นก็ได้ใช่
ก็น่าคิดนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่คุณไม้บอกนั่นแหละคนเราถ้าเกิดว่าปฏิเสธงานบางอย่างไปเขาก็ไปหาคนอื่นทำ
อืม
นะคะเราควรที่เจ้าของกิจการที่เป็น เอส เอ็ม อี ทั้งหลายแหล่ประมาณระดับใกล้ๆเคียงกันที่คุณไม้คิดว่าเขายังมีโอกาสอีกเยอะไหมในเมืองไทย
มีโอกาสอีกเยอะคือ ถ้าเกิดเราทำธุรกิจอะไรแล้วเราทำอยู่ในสิ่งที่เราทำตลอด แล้วไม่คิดที่จะข้ามคือการที่เราคิด
ค่ะ
advance ไปข้างหน้าหรือคิดที่แตกต่างอ่ะส่วนใหญ่บางทีไม่ได้มาจากตัวเรามันมาจากลูกค้ามากกว่า
อ๋อพอเขามาถึง
บางทีเราคิดเองแบบเราแบบไม่ปิ๊งนะแบบมันเราไม่รู้คิดแล้วมันจะทำได้ไหมขายได้ไหม
คิดไม่ออกหรอก เออไอ้นี่แหละสำคัญไอ้ทำได้ไหมอาจจะทำได้ของสำหรับคุณไม้แต่ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า
ใช่ก็
แต่ถ้าเขามาถามซื้อเนี่ยสิเออ
แสดงว่าเริ่มมีคนซื้อละ
ใช่ไหมคะตลาดมันมาแล้วเขามีความต้องการแล้วอย่างเงี้ยแล้วจะปฏิเสธโอกาสของเราทำไมใช่ไหม
ใช่ ใช่ ถ้าพอจะทำได้เราน่าจะลองทำดู
อืมค่ะก็ท้าทายท้าทายมากทีนี้ต้องถามคุณไม้อย่างนี้นิดนึงในช่วงท้ายเพราะว่าธุรกิจของคุณไม้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีลูกน้องประมาณยี่สิบคนในปัจจุบัน
ครับ
แต่มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งมาจากตัวคุณไม้เองคนเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
คือคุณไม้ชอบและมีพรแสวงพรสวรรค์สารพัดอย่างที่จะทำใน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 ตัวโมเดลอาหารเทียมแล้วก็มีออเดอร์เข้ามาแต่ส่วนลูกน้องนี่ก็เป็นผู้ที่ทำงานปฏิบัติการไป
ครับ ครับ
แต่คุณไม้คิดจะขยายตัว business model ส่วนตัวนี้บ้างไหม เพราะว่าก็เรียนบริหารธุรกิจมาด้วย อาจจะมี
ครับ
organization chart ในลำดับถัดไปไหมหรือยังไง
ก็จริงๆแล้ว ก็อยากให้มันเป็นเป็นโมเดลแทบจะทุกอย่างครับแต่ว่าไม่อยากให้เป็นการสั่งซื้อจริงจริงๆอยากทำเป็น shop เป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่คุย
ใช่เพราะว่า เราเชื่อว่าแบบทีมงานเราทำได้อยู่แล้วก็ถ้ามันต้องทำเยอะก็เพิ่มคนไปเรื่อยคือวันนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คือเป็นเป็นเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ผลิตใช่ไหมคะแต่ในส่วนของผู้ปฏิบัติงานล่ะคะ
ใช่
ตัวคนที่มาดูบัญชีบริหารดูเอ่อ operation ควบช่วยคุณไม้ควบคุมบริษัท ตอนนี้ลักษณะปฏิบัติการเป็นยังไง
ก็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 เริ่มมีแบบเลขามาช่วยครับว่าเออคอยดูแลลูกค้าอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะมีทีมขายมีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
ซึ่ง ใช่ก็เริ่มมีแบบเด็กไปขายอะไรเงี้ย เราเป็นคนแบบช่วยคิดอ่ะคือผมเป็นคนช่วยคิดช่วยตรวจงาน
อ๋อ ค่ะ แต่ก็ยังลักษณะเหมือนเป็นเถ้าแก่อยู่
ครับ
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ใช่ใช่
จะจะมีลำดับการที่ทำให้มันดูเป็นบริษัทเป็นเรื่องเป็นราวไหมคะ หรือว่ายังคิดว่าแบบนี้ดีกว่า
ก็ก็คิดว่าจะจะจะเริ่มเริ่มค่อยๆค่อยๆเพิ่มใช่
ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
แต่แบบนี้ก็พอใจแล้วเหมือนกัน
ก็พอใจจริงๆแล้วตัวเองเป้าหมายคือแบบไม่ใช่แบบทำต้องใหญ่โตต้องแบบเยอะๆสุดอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่
ค่ะ
เราคือ เอ่อหลักการคือแบบ ความพอใจสูงสุดของลูกค้าไม่ใช่กำไรสูงสุดคือไม่ได้สนใจตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
มันก็โตไปเรื่อยๆเอง
โตไปเรื่อยๆเองก็คือขนาดมีลูกน้องได้ยี่สิบคนนี้ภายในเวลาแค่สี่ปีนี่ก็ไม่ธรรมดา
ใช่มาเริ่มมาสักสองปีหลังส่วนใหญ่
สองปีหลังนี่เองเพราะสองปีแรกหน้าตายังเศร้าโศกอยู่มาเล่าถึง
มัน <laughs> มีอยู่ ทำอยู่คนสองคน
<laughs> ทำอยู่คนสองอ๋อสองปีได้ทำอยู่คนสองคนเลยเหรอคะ
ใช่มีลูกน้องสองคน
อืม มีลูกน้องสองคนอยู่สองปีด้วยกัน
ครับ
วันแรกที่ออเดอร์เริ่มเยอะขึ้นนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็เริ่มหาคนมาเรื่อยๆคือเรามานั่งบอกเฮ้ยมันเริ่มทำไม่ทันเรื่อยๆทุกอาทิตย์ทำโอทุกวันเลยอย่างเงี้ยก็เริ่มหาคนมาเพิ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืมพอเพิ่มคนงานก็เพิ่มขึ้นมาเองด้วย
ใช่ใช่พอเราทำได้หลากหลายมากขึ้น คนก็มาสั่งกับเรามากขึ้น
มันเป็นจังหวะของชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยยังมีความคิดที่จะทำอะไรสรุปนะสรุปเราก็มีทั้งในเรื่องของอาหารเทียมใช่ไหมคะแล้วก็ไปทำในส่วนของเครื่องมือแพทย์
ครับ ครับ
นะแล้วก็เข้าไปเปิดตลาดโรงพยาบาลโรงเรียน
ครับ
นะแล้วก็อยากจะโกอินเตอร์อีก ทำไหวเลยคุณไหม <laughs> มันเยอะแยะนะ
จะพยายาม
จะพยายาม ตอนนี้ก็ถือได้ว่านอกเรามีทีมครีเอทีฟด้วยไหมคะหรือว่าคุณไมค์คิดเองทั้งหมด
ก็คิดเองส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีน้องๆคือบางทีบางงานเนี่ย เด็กๆทำกันเองผมผมก็ไม่รู้เรื่องครับบางทีลูกค้ามาสั่งเขาก็
อ๋อ
create กันทำอะไรมีบางเคสก็ตลกแบบ ลูกค้ามาสั่งซาลาเปาทอดเอามาของจริงมาสี่ลูกต้องการหกสิบลูกลูกน้องเอาไปส่งมาวันนี้มาเลือนเอาไปส่งแล้วลูกค้ายังงง <laughs> ทำเสร็จเร็ววะผมยังไม่รู้เรื่องเลยผมรู้แค่ว่าเขามาสั่ง
อ๋อซาลาเปาทอดเหมือนเลย
ใช่เหมือนลูกเขา happy มากโทรมาขอบคุณผมใหญ่
อ๋อคุณไม้ยังไม่รู้เลยหน้าตามันเป็นยังไง
ใช่เพราะรู้ตอนเสร็จแล้วเขากำลังจะแพ็คส่ง
ถ้าอย่างนี้ต้องมาถึงคำถามที่ว่าเออแล้วเวลาที่จะ recruit รับพนักงานเข้ามาเนี่ยเราไปหามันไม่น่าง่ายนะคนที่มาปั้นมาอะไรได้เนี่ยหายังไงฮะเทคนิค
ก็จริงๆไม่ไม่มีอะไรเด็กผมจบจบ บัญชีจบพาณิชย์อะไรอย่างนี้นะครับคือแบบไม่ได้บางคนก็แบบจบไม่เยอะก็คือไม่จำเป็นคือพวกนี้คือมันยากตอนจัดองค์ประกอบ
เหรอคะ
เพราะฉะนั้นจัดคนจัดองค์ประกอบจะมีหัวครีเอทีฟหน่อยแต่
อืม
แต่คนที่ทำอะไรชิ้นๆไม่เป็นไรใครก็ทำได้ครับทุกคนทำได้หมดตรงนี้
อ๋อทุกคนทำได้หมดเพราะว่ามันเรามีพิมพ์แล้วมีมีโมมีอะไรอย่างนั้น
ใช่มีพิมพ์แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูทำตามแค่นี้เอง
มันออกมาปุ๊บมันก็เป็นอย่างนี้นะคะขั้นตอนช่วยช่วยอธิบายเป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะเริ่มต้นอย่างสมมติว่าบะหมี่อย่างเงี้ยนะคะทำยังไงเอ่ย
ครับ ก็แรกๆเราก็จะถ้าถ้าใหม่ๆเลยก็คือเอาเอาบะหมี่ชามเนี้ยมาเอาหมูมาเอาเกี๊ยวมาเอาผักมามาถอดพิมพ์ถ้าถอดไม่ได้ก็คือเหมือนเดิมปั้นเอาเส้นนี้ถอดไม่ได้อยู่แล้วปั้นเอาเลย
ค่ะ
แล้วก็ ทำเสร็จปั๊บเราก็มาใส่รวมกันมาทาสีได้เสร็จปั๊บสุดท้ายก็ถ้าเป็นแกงเป็นน้ำเนี้ยเราก็จะเอาเรซินราดลงไปโรยกระเทียมปลอมหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อ
มันืก็จะเสร็จ
มก็ค่อยๆวางไป
ใช่
นะคะเพราะว่าพวกนี้จริงๆมันก็คือมาทำข้างหน้านั่นแหละแล้วก็วางพวกนี้ประดับนะคะนี่นี่ก็คือหลักการเดียวกันหมด
ใช่ ครับ ใช้หลักการเดียวกันหมด
ได้หลักการเดียวกันหมดเอาถ้าไปมีน้ำแกง หมูนี่ก็เหมือนมากเลยนะ
ครับ
อย่างนี้ต้องมีการศึกษาอาหารด้วยเหมือนกันเราจะคิดเมนูอาหารใหม่ๆขึ้นมายังไงบ้างเราเปิดหนังสือหรือว่าทำตามสั่ง
ส่วนใหญ่ทำตามสั่งคือเพราะว่าของมันมันหลากหลายอย่างเมืองไทยนะผัดไทยมาสิบคนก็สิบสิบแบบเลยไม่เหมือนสักคนเลย
ทำตามสั่ง อ๋อเหรอคะ
ไม่เหมือน
ผัดไทยแต่ละร้านที่เมืองไทยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันการจัดวางกะหล่ำปีอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันสักคนเลย
แสดงว่าคุณไม้ต้องให้เขาทำสำเร็จมาใช่ไหมหรือว่าให้เขาถ่ายรูปมา
หลังๆผมขอแต่รูปพอ
ขอแต่รูปพอแล้ว
เพราะผมไม่อยากได้ของจริงมันเริ่มเต็มตู้เย็นทุกวัน
<laughs> คือไม่ต้องไม่ต้องอะไรแล้วเพราะว่ารู้แล้วมองสไตล์ก็ปั้น
ถ้าเป็นอาหารแบบ ธรรมดาธรรมดาที่แบบเห็นกันทั่วไปเอาแต่รูปมาพอ
ว่า
ถ้ากุ้งไม่มี action นั้นเดี๋ยวผมไปซื้อที่ตลาดเอง
กุ้งไม่มี action กุ้งมันตายแล้วอะนะ <laughs> แต่ว่าก็คือสามารถจะดีไซน์ให้มีอารมณ์ความรู้สึกได้
ได้
หลักการที่ทำให้มันมีชีวิตชีวาใช่ไหมคะอาหารแต่ละจาน
ครับ
ก็พอเข้าใจค่ะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวให้อธิบายนิดนึงแล้วกันอย่างอันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นอาหารอีสานเป็นพวกเป็นปลาแบบ อะไรผมไม่แน่ใจ <laughs> อันนี้อันนี้เป็นงานโรงพยาบาลชนิดหนึ่ง
อ๋อเป็นงานโรงพยาบาลที่บอกว่าน่าทาน
ใช่ทางภาคทางอีสาน
ค่ะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่อะไรพวกนี้นะคะนี่ก็ อาหารประมาณเกาหลีญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
แล้วก็เย็นตาโฟอันนี้ก็
สุกี้
สุกี้อ่าอันนี้ก็น่าจะฮิตนะชามนี้
ครับ
ต้มยำกุ้งน่าจะขายดีมาก
นี่ก็แบบมีหลายหลายหลายแบบมากนี่
มีเป็นสิบแบบ
มาสิบเจ้าก็สิบแบบเลย
หลายสิบเจ้าสิบแบบกุ้งไม่เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
<laughs> กุ้งตัวใหญ่ตัวเล็กด้วยนะคะค่ะแล้วก็ที่ขายดีอีกอย่างก็คือไก่แล้วก็เป็ดค่ะก็สุดท้ายค่ะวันนี้เราได้มารู้จักกับคุณไม้นะคะซึ่งตอนนี้เริ่มมีชื่อเสียงออกทีวีไปหลายรายการแล้วมั้งคะ
ครับ ครับ
พอสมควรนะคะคุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะรู้จักถ้าหากสนใจ อยากจะมี โมเดลอาหารปลอมไปประดับร้านของคุณห้างร้านของคุณหรือว่าแม้กระทั่งบางคนซื้อไปประดับบ้านให้ลูกเล่นนะคะก็ติดต่อได้ติดต่อยังไงคะคุณไม้
ก็ติดต่อของผมก็คือที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟู้ดโมเดลช็อป ดอท คอม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับเบอร์โรงงาน ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด เจ็ด แปด หก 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 แล้วก็เบอร์ผมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด ห้า ห้า ครับ
คือโทรตรงได้เลยนะคะ
ได้ครับ
มีส่วนลดไหมคะคุณไม้
เดี๋ยวลดให้
เดี๋ยวลดให้ <laughs> ลดเดี๋ยวเดี๋ยวลดให้นี่มันจะสักประมาณเท่าไหร่
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะก็ยกตัวอย่างอย่างจานนี้แปดร้อย
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็อันนี้ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
เท่ากันหมดครับ
เท่ากันหมดแปดร้อยแต่ถ้าเป็นไก่เป็นเป็ดนี่พันกว่าบาท
ก็ประมาณพันหนึ่งพันสองพันสี่
พันหนึ่งพันสองนะคะร้านถือว่าคุ้มมากเพราะว่าอ่านในเว็บไซต์คุณไม้ก็มีเขียนบรรยายความว่าคำนวณให้เสร็จสรรพ
คำนวณให้
ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ไก่จริงนี่ตัวหนึ่งแขวนไม่พอนะต้องแขวนประมาณสามตัว
ใช่
เดือนหนึ่งสูญเสียไก่ที่เน่าเป็นหมื่น
เป็นหมื่น
ซื้อพันเดียว
มันเดียว
ใช้ได้เป็นปี
หลายปีอยู่จะรวย
หลายปีด้วยนะโอ้ถ้าเกิดมันฝุ่นเฟินจับมันอาบน้ำได้นะเช็ดอ่านะคะ
ก็เอาไปอาบน้ำได้ครับ เอาไปอาบน้ำได้
แล้วสีมันจะตกไหมคะ
ไม่มันอยู่ข้างในไอ้นี่มันเคลือบเคลือบมา
อ๋อมัน อ๋อนี่มีเคลือบมาแล้วใช้อะไรเคลือบนะเนี่ย
ใช้เป็นพวกแลกเกอร์เคลือบ
แลกเกอร์เคลือบมันก็มีอย่างเดียวคือแตก
มันจะเงาแตก
แตกเท่านั้นเองถ้าระวังไม่แตกก็ไม่เก่าอ๋อแตกต่อได้
แต่ก็ต่อ ใช่ ก็ปะได้อะไรถ้ามันไม่แตกมาก
แล้วแต่ว่าต้องไปเคลือบใหม่เปล่าไม่งั้นมันก็ดูไม่น่ากินนะ
ก็ไปเคลือบมา ใช่ใช่
อยู่ดีไก่แตกไม่น่ากิน <laughs> ก็ แต่ว่าอยู่ได้หลายปีนะคะก็ค่อนข้างที่จะคุ้มทีเดียวในส่วนของคุณไม้เองก็ยังจะมุ่งมั่น สารงานนี้ด้านนี้ต่อแล้วก็คิดเมนูใหม่ๆต่อไปวันนี้รายการ KonThaiKhemKheang ของเรานะคะก็คงจะขอสนับสนุนผลงานของคนไทยกันต่อไปนะคะสำหรับคุณไม้สุภาพนาคพงศ์พันธ์ทางรายการต้องขอขอบพระคุณมากในโอกาสนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณไม้ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
แล้วคงต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะกับรายการ KonThaiKhemKheang และดิฉันอวัสดาปกมนตรีนะคะสวัสดีค่ะ นะคะสำหรับคุณไม้สุภาพนาคพงศ์พันธ์ทางรายการต้องขอขอบพระคุณมากในโอกาสนี้นะคะ